อันนี้ก็เราออกมาจาก
Time to go มานะครับ
คาวาตะซิตี้นะครับ คาวาตะ ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์แล้วก็มาเข้าที่ ด้านหลังของห้างคาแนล
สำหรับทางเดินตรงนี้นะครับก็จะไปโผล่ ที่ด้านหลังนะครับ ส่วนจะมีบันไดข้ามนะครับก็จะเป็นด้านล่างจะเป็นสถานีคุชิดะนะครับ สามารถนั่งสายสีเขียวนะครับมาลงที่สถานีคุชิดะได้นะครับ แล้วก็ เดินข้ามสะพานลอยนะครับเข้าไปในห้างนะครับ
เนี่ยไอ้นี่ใช่สถานีไหม
ด้านหลัง
ใช่ นี่แหละสถานีเนี่ย
ของห้างนะครับก็จะมีศาลเจ้าคุชิดะแล้วก็
คุชิดะชาย นั่งเนี่ยสีเขียวนั่นไงวง
คาวาวตะ Walking Street นะครับ
เขียวอยู่อ่ะ บอกใกล้เลยอ่ะ
มาเพิ่มใกล้เลยนะ
เออเนี่ยเลี้ยวเข้านี่ก็ได้ขึ้นเข้าคาแนลก็ได้
ห้างปิดสี่ทุ่มเหมือนเดิม
สี่ทุ่มเหมือนเดิมสามทุ่มหรือสี่ทุ่ม
มีขวดสะอาดเลย ถูให้เขาพร้อม
เดี๋ยวเขามาเก็บ
แปลกนะเขาไม่เติมน้ำให้
ไม่เติมเออ
โอ้โห
ก็น้ำมันในกรอกกินได้
ถึงว่ามันไม่สนิทใจอ่ะ
ไม่สนิทอะไรญี่ปุ่นน้ำกินได้น้ำก๊อก เขาก็เลยไม่ไม่โทษ
ฟรีคำว่า tax free นี่คือหมายถึงเขา
ภาษีฟรี นี่ Canal City นี่จะเป็นนี้ นะ
ลานบิงสเตเดียม
ไป
ห้า เอฟ
ห้า F F F ก็พอมาไป
เดี๋ยวค่อยแวะ
เอ บี ซี มา มันมีหลายอาคารเชื่อมกันนะนี่ไงโมจิเมื่อกี้เราออกตรงนี้แหละ ก็บอกแล้ว เอาข้างหน้าไว้พี่อยู่ชั้นสามเนี่ยหน้าน้ำพุเหมือนกัน เดี๋ยวจะขึ้นไป Ramen Stadium อ่ะ ไปเปล่า
อ๋อขึ้นไปชั้นสี่ใช่ไหม
ชั้นชั้นห้าอยู่ชั้นห้า
ไปไปไปตามขึ้นไป
ฮะ
ชั้นห้าเลยใช่ไหม
เออชั้นห้า
อ่ะชั้นห้านะโอเคโอเคครับ
โอเค ราเมงอีกแล้ว
มีซูชิบ้างไหม
ราเมงอีกแล้วไหม
ซูชิมีไหม
ราเมงสเตเดียมมันก็จะมีแต่ร้านราเมงทุกร้านเลยนะ
ที่นี่ร้านตู้คีบร้านกาชาปองนะครับใหญ่มากนะครับ
ไปดูเมนูก่อนก็ได้
นี่ไง แนริสไปเลื่อน ขึ้นไปเลื่อนเลยป้ายอันบนอ่ะ
มีเชียงใหม่เลย
อืม ที่นี่ก็จะ ละลานตาไปด้วยราเมง นี่เลือกได้เลยว่าจะร้านไหน
อ๋อคือดูแต่ละร้าน
ราเมงทุกร้าน ดูเมนูก่อน
ด้านในนี้ก็จะเป็นร้านราเมงทุกร้านเลยนะครับแต่ว่าสไตล์จะไม่เหมือนกันนะครับ ต้องเลือกดูเมนูเอานะครับ
นี่ noodle chicken เป็นไก่ นี่เป็นแบบแห้ง เลือกร้าน เดี๋ยวจะดูร้านนี้ เห็นไหม ไม่ไม่เอาให้มีเป็นเซ็ตด้วย เนี่ยเป็นเซ็ต
เอาตัวเองกินเบียร์
หืม
เอาตัวเองกินเบียร์
เบียร์อันแรกนะเซตแรกไม่มีนี่ไงเซตแรก เป็นของชามแล้วก็เป็นเกี๊ยวซ่า น้ำสองแก้ว
ร้านไหนดีสุดเลย
นะจะดูเป็นเซต นี่เซตแรกกับสองชามมีน้ำมีเกี๊ยวซ่า เนี่ยสองพันสอง แต่ยังไม่รวมแบบนะ ใช่ไหม อ้าวแล้วเอมันยังไม่มาเลย เดี๋ยวมันจะขึ้นมา
มันชื่อเอ ใช่
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูป ของ Ramen Stadium ฝั่งนี้โคมใหญ่มาก เขารออยู่ไม่ให้เราเกรงใจ ไปกินร้านที่เป็นเซตดีกว่าไหม ง่ายดิ เนี่ยอ๋อไอ เอไม่เห็นเลย หึ ร้านมะเขือเหรอซุปมะเขือ มามายัง
เราไม่หยิบเปล่า มันไม่ชื่อเออะ
เดี๋ยวว่าจะลองร้านนี้นะครับเพราะมันมีเป็นเซต ก็มาลองร้านราเมงฮากาตะทงคัตสึนะครับ ร้านนั้นมันไม่มี หมดแล้ว เกลี้ยง เค็มมากเจ้านี้ขอบอกแต่จะเป็นราเมงสเตเดียม ด้านในนี้ก็มีแต่ร้านราเมงทุกร้านเลยหลายร้าน
น้องยังไม่รู้เลยที่แบบอยู่ยังอยู่ไหม
ไม่รู้อะ ไม่รู้อะ
นั่งออกไป กินนั่งเขานั่งกันอยู่ตรงนี้
อ่า นี่ห้องน้ำออกทีห้องน้ำก่อน แล้วด้านนอกฝนตกอ่ะ ตกก็ไปไหนไม่ได้ หนาวอยู่นี่ แล้วฝนตกก็ไปไหนไม่ได้
อ่า ตกลงมาเมื่อกี้พักหนึ่ง
อ๋อวันนี้น้ำพุไม่เปิดอ่ะ
เปิดแล้วเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
เป็นไงเดิน A C A อะไรวะ
เอ บี ซี อ่ะ ไปแล้ว
ยังจะไป อืมเดินในห้างก่อนใช่ไหม
ฮะ
ไปเดินเที่ยวในนี้ก่อน
ไม่เดี๋ยวว่าจะไปนู่นเลยไง
ไปร้าน เอ บี ซี ก่อนนะพี่นะ
เอาไป
เอ บี ซี เออมันไอข้างๆ เอ บี ซี มันมีร้านหนึ่งอ่ะ มีรองเท้าแปลกๆขายเยอะ
ไปญี่ปุ่นป่ะ ไปได้ไม่ได้ ดูน้ำพุแล้ว ข้างหน้าเลย หน้าเลย
เนื่องจากการแสดงน้ำพุนะครับ มีเพลงประกอบนะครับ เราก็เลยเลี่ยงเสียงเพลงของการแสดงน้ำพุนี้นะครับ
นี่ก็เป็นการแสดงใน Canal City อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆลานน้ำพุของห้างห้าง Canal City อาคารก็จะเป็นตรงนี้เป็นตรงครึ่งวงกลม เหมือนอัฒจันทร์ ก็มีน้ำพุ ถ้ามีการแสดงก็จะมีตรงนี้ ตรงกลมๆตรงกลาง
ไม่เอาผลไม้ออกค่ะ ฉันจะหยิบเองไม่อยู่ มีกันดั้มอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะลองอีกนะ
มีเป็นหัวเฉย
มีแต่หัวอย่างเดียวนะ
ซอส
แว่นตา
เป็นยาย
ครับจาก Canal City นะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่สถานีฮากาตะนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะนั่งรถเมล์นะครับ ไป แถวฮันนิชิบาชินะครับ เพื่อไปร้าน Second Street ร้านที่ใหญ่ที่สุดใน FUKUOKA นะครับ
ไม่แช่ เออใช่สะพานนี้ป่ะ ใช่สะพานนี้หรือเปล่า หรือว่ามันคนละทาง
เดินมาแล้วนะก็ต้องเดินให้มันสุดอะนะ
เออไหนกันบ้าง ใช่หรือเปล่า อ่าใช่หรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่อะ
ได้อะเขาหลอกไปกันแล้ว มันหลอกไปนะ นี่เห็นไหม นี่เราต้องเข้าสถานีนี่ มีทางลงมา
ครับเดี๋ยวเราก็จะลงลิฟต์นะครับ ลงไปที่สถานี
เออลิฟต์ก็ใช่
สายสีเขียวนะครับ
ใช่ไหม
เพื่อต่อรถนะครับ เข้าไปที่ฮากาตะนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะนั่งรถเมล์ต่อไปที่ฮานิชิบาชินะครับ
โอเคใช่ ทางลง ที่ไม่โดนค้น
ยังไงก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
ก็คือ
อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ
elevator
สวัสดีครับ
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah.
Okay.